ไปดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวที่เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ ที่ทั่วโลกเองก็จับตามองถึงการตัดสินคดีของนางอองซานซูจีนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยถูกนำตัวขึ้นรับการไต่สวนในข้อหายุยงปลุกปั่นให้เกิดการก่อกบฏ ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด 10 ปีค่ะ สำนักข่าว AFP รายงานเมื่อวันที่ 15 มิถุนายนบอกว่านางอองซานซูจี ผู้นำเมียนมาที่ถูกกองทัพทำรัฐประหารถูกนำตัวขึ้นรับการไต่สวนที่ศาลของรัฐบาลทหารเมียนมาที่กรุงเนปิดอร์ในข้อหายุยงปลุกปั่นให้เกิดการก่อกบฏ รวมไปถึงคดีฝ่าฝืนมาตรการควบคุมโรคในการหาเสียง โดยหากถูกตัดสินว่ามีความผิดซูจีนะคะในวัย 75 ปีเนี่ยอาจจะต้องรับโทษจำคุกสูงสุดถึง 10 ปี การขึ้นศาลดังกล่าวนี้มีขึ้นหลังกองทัพเมียนมานำโดยพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายทำรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนเมื่อ 4 เดือนก่อน ตามด้วยการประท้วงใหญ่และการสลายการชุมนุมที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 850 ราย ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมทนายความของนางซูจีก็เปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยนางซูจีนะคะก็ยังคงมีในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงดี เข้ารับฟังการไต่สวนเป็นปกติพยานที่รัฐทหารก็จัดตั้งขึ้นมาในข้อหายุยงปลุกปั่นให้ก่อกบฏอันนี้เป็นข้อหานะคะในเรื่องของกฎหมายที่ร่างขึ้นตั้งแต่ยุคเจ้าอาณานิคมยังคงปกครองอยู่แต่ว่าบางช่วงเนี่ยเธอก็มีแรงต้านทานดีเธอยังฟังตามได้ปกติ บางช่วงของการไต่สวนเธอก็ยิ้มด้วยอันนี้ทนายความส่วนตัวก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะขณะเดียวกันค่ะรายงานก็ระบุว่านางซูจีเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดในทุกข้อหาจะต้องรับโทษจำคุกถึง 10 ปี โดยนางซูจีเนี่ย ที่เคยเป็น อดีตประธานาธิบดีรวมไปถึงอดีตประธานาธิบดีวินมินและก็มโยอ่องสมาชิกระดับบริหารของพรรค NLD ก็ต้องเข้ารับการไต่สวนในคดียุยงปลุกปั่นในการก่อกบฏด้วยเช่นเดียวกันนะคะไม่ใช่เพียงแค่นางซูจีนะคะที่จะได้รับโทษตัดสินสูงสุด 10 ปีอย่างที่บอกมายังพ่วงไปถึงนะคะอดีตประธานาธิบดีวินมินและก็มโยอ่องด้วยนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองละค่ะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ